มาจากตราดเลยเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันเปิดสักพักก็ดับ แล้วก็ไปแกะกันว่าหน้าตาเครื่องนี้เป็นอย่างไรมีสเปคอะไรกันบ้าง เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาใช้เวลาประมาณ สาม วันถึงนะครับ จากตราดมาโคราช ของมาถึงเราก็รีบแกะกล่องเปิดเทสดูเลยว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับ แกะออกมาตัวนี้เป็นเคสตู้ปลาสึนามินะครับ มีชุดน้ำสีขาว สาม ตอน อมีรอยแผ่นหลังบิดเล็กๆน้อยๆ แผ่นหลังของเมนบอร์ด ลองเปิดดูครับ ไฟเข้าอยู่นะ ก็ติดปกติ ไฟแรมติดแล้ว ภาพขึ้น ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ Steel Legend นะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะบูตเข้า Windows ปกติ เครื่องก็ตัดดับ นั่นแหละครับปัญหาที่ลูกค้าแจ้งมา แต่ลูกค้าก็มีความกังวลว่าการ์ดจอจะไปนะ อาการเพิ่มเติมหลังจากตัดดับเราจะกดเปิดเครื่องไม่ติดเลยนะครับ เปิดไม่ติดเลย ไม่ติดเลยกี่ทีก็ไม่ติด เบื้องต้นก็ถอดการ์ดจอออกก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะ เวลาเช็ควัดไฟ เช็คไฟจากถ่านก่อนนะครับ ว่าถ่านแบตเตอรี่ไบออสเนี่ยมีไฟไหม หลังจากเช็คไฟถ่านถอดการ์ดเราถอด เอ็ม ทู อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลออกให้หมด แล้วก็ใส่การ์ดตัวเล็ก test ดู เช็ค power supply ไฟ สิบสอง โวลต์ สาม โวลต์ ห้า โวลต์ ก็ยังปกติอยู่นะ on power อย่างเดียวไม่ดับนะฮะ อืม เราใช้ตัว power tester วัดดูนะครับ ไฟออกครบทุกโวลต์นะครับ จะมี สิบสอง โวลต์ สาม โวลต์ ห้า โวลต์ ต้องออกครบนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา เอ็ม ทู ไปบูตเครื่อง test ของทางร้านดู Windows ก็ยังเข้าได้อยู่ เราทำการเคลียร์ ซีมอส นะครับ แล้วก็ลองเปิดดู พบ BIOS เวอร์ชัน สองจุดเก้า ติดบอร์ดมาเลยนะครับ ก็คุยกับลูกค้าทำการแฟลชจนถึงล่าสุด แฟลชเสร็จแกะดู ซี พี ยู ก็ซิลิโคนค่อนข้างแห้ง กระจายไม่ทั่วก็เลยใส่เพิ่มไปให้เรียบร้อย เครื่องนี้นะครับ แฟลช BIOS ไป ห้ารอบ ยกออกมาแฟลชนะครับ เพราะว่ามันเปิดไม่ติด และอีกอย่างที่มีปัญหาก็คือการ์ดจอนั่นเอง เพราะทางร้านก็นำการ์ดจอไปใส่ test ทั้งหมด สี่ ตัว เปิดติดทุกรอบ ไม่มีอาการตัดดับใดๆ หลังจากไล่ flash BIOS ตามเวอร์ชันลำดับขึ้นมาจนถึงเวอร์ชัน สิบจุดสาม ก็ลองเอาการ์ดตัวเดิมมาใส่ ปรากฏว่าก็ run ได้สักพักหนึ่ง แล้วอาการตัดดับเปิดไม่ติดก็ตามมา ก็เลย confirm ไปเลยนะครับว่าการ์ดจอมีปัญหา แกะการ์ดดูก็พบว่า thermal pad แปะความหนาไม่ถึง sink แล้วก็จุดที่แปะก็ไม่ได้แปะ พอเริ่มเกิดความร้อนการ์ดก็เลยตัดเครื่องดับ แต่ตรงตัวชิปของการ์ดไม่ได้ร้อนนะครับ มันร้อนตรงบริเวณที่ thermal pad แปะมาไม่ถูกต้อง และความหนาไม่ถึง จึงทำให้การ์ดจอนั้นมีปัญหาได้